สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมวิดีโอคลิปนี้อยู่นะครับ วิดีโอคลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการอัปเดต firmware ตัวกล้อง เจ็ดสิบ ไม หนึ่ง เอส นะครับ ถามว่าทำไมต้องอัปเดต firmware firmware นะครับก็มีจะมีประโยชน์ต่อเราต่อผู้บริโภคคือผู้ผลิตเขาจะทำการออก firmware มาเรื่อยๆนะครับ เพื่อปรับปรุงคุณภาพ ปรับปรุงให้เสถียรขึ้น ให้ตัวกล้องทำงานเสถียรขึ้น หรือเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ เพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะเพิ่มลูกเล่นอะไรใหม่ๆเข้ามานะ เราก็ต้องทำทำการอัปเดต firmware บ่อยๆ เราจะรู้ได้ไงว่ามี firmware รุ่นใหม่ออกมานะเดี๋ยวผมจะมีวิธีแนะนำผมจะมีวิธีตรวจเช็คว่าเช็คยังไง จะได้รู้ว่ามี firmware ใหม่นะครับ แล้วก็มีวิธียังไงในการอัปเดต firmware นะครับแล้วก็มาเริ่มมาเริ่มขั้นตอนเลยนะครับ ก็ขั้นตอนก็นี่แหละครับก็ใช้สมาร์ทโฟนนะครับ แล้วก็ตัวกล้องนะตัวกล้องก็ power on ตลอดเลย เปิด เอ ซี ซี นะครับ บิดสวิตช์ไป เอ ซี ซี เพื่อให้กล้องติดนะครับ กล้องทำงานปกตินะไม่ไม่ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่จากตัวกล้องนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่เขามีความจุน้อย อาจจะไม่พอ หรือเพื่อป้องกันนะครับ ป้องกัน ระหว่าง การทำการอัปเดต firmware เนี่ย ห้ามแหล่งจ่ายไฟห้ามหมดนะครับ นะตัวสมาร์ทโฟนหรือมือถือนี่ก็ขอแนะนำให้ว่าแบตเตอรี่ให้มีความจุสัก ให้เหลืออยู่สัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวกล้องก็เปิดแหล่งจ่ายไฟสตาร์ทรถหรือเปิด เอ ซี ซี ไว้นะครับ เปิดสวิตช์ไป เอ ซี ซี ไว้เพื่อให้กล้องทำงานปกติทำบันทึกปกตินะครับ อันดับแรกก็เข้าไปการตั้งค่านะครับ เพื่อจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ระหว่างมือถือกับตัวกล้องนะครับ เข้าไปการตั้งค่าเลย จิ้มเข้าไปเลยครับ เข้าไป Wi-Fi นะครับ แล้วก็เลือกชื่อนะครับ ตัวกล้องก็คือ เจ็ดสิบ ไม ดี ศูนย์หก นะ ตัวของ เจ็ดสิบ ไม หนึ่ง เอส นะครับ ดี ศูนย์หก นะเลือกเชื่อมต่อไปเลยนะครับ ก็ใส่รหัสนะครับ ตามที่เคยนั่นแหละครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหม ก็ใส่ไปเลยครับ ก็เชื่อมต่อไปนะครับ ครับหลังจากเชื่อมต่อเสร็จก็เข้าแอปเลยไปเข้าแอป ตัวของ เจ็ดสิบ ไม นะก็เข้าแอป เจ็ดสิบ ไม นะครับ ก็จะขึ้นชื่อนะครับ เจ็ดสิบ ไม Smart Dash Cam นะครับ ก็ ทำการเชื่อมต่อตัวนี้ครับ Device Connect ครับ ก็กด Got it รับเลย นะครับ กล้องก็จะขึ้นก็จะโผล่ขึ้นนี้ ก็จะติดกล้องแล้วนะครับ จากนั้นยังไม่ต้องทำอะไรก็ได้ครับแล้วก็ไปเข้าไปดูเวอร์ชันก็ได้นะ เข้าไปเข้าล่าสุดก็คือว้าวนะครับ นี่คือเวอร์ชันนะเวอร์ชันของตัวกล้องปัจจุบันก็คือเวอร์ชันปัจจุบันของตัวกล้องนะครับก็คือนี่ หนึ่งจุดศูนย์จุดสามจุด ดับเบิลยู ดับเบิลยู นะครับ เราจะไปดูว่ามี firmware ใหม่ไหมเพื่อจะทำการอัปเดตนะครับ ก็กดย้อนกลับไปมุมบนนะครับ ย้อนกลับไปเรื่อยนะครับ จะไปหน้าแรกเลยหน้า Connect เลย confirm ออกไปนะครับ เพื่อจะออกนะครับ ทีนี้พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้กดตรงรูปคนนะ ตรงมุมซ้าย ด้านบนสุดเลยนี่ครับจะเหมือนเหมือนรูปคนเลยนะครับจิ้มเข้าไป ก็จะมีนี่ครับ My Device นะครับ ก็ทำการจิ้มเข้าไป แต่ถ้าจะเพิ่มอุปกรณ์ใหม่ก็กด add ตรงนี้ แต่นี่เราจะไปดูว่าเราอุปกรณ์เรามีอะไรบ้างก็ My Device นะครับ จิ้มเข้าไป ครับก็จะปรากฏชื่อ กล้องนะครับ ที่เราทำการเชื่อมต่ออยู่ ที่เรามีอยู่เนี่ยก็คือเนี่ยตัว เจ็ดสิบ mai Smart Dash Cam หนึ่ง S นะครับ เห็นไหมครับจะมีจุดแดงๆตรงนี้ เพื่อเป็นการบอกว่ามี firmware รุ่นใหม่แล้วนะ นะครับ ให้ทำการอัปเดตเลยนะครับ ก็จิ้มเข้าไปเลย ก็ดูรายละเอียดมีอะไรบ้างครับ ก็ ชื่ออุปกรณ์นะครับโมเดลอะไรอะไรแม่ เอส เอส อะไรนี้เนี่ยตัวล่างสุดเลยครับก็คือ firmware update นะครับ ดูตัวจะมีจุดแดงๆอยู่ หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม ดับเบิลยู นี่นะครับจิ้มเข้าไปเลยครับตัวนี้ นะเดี๋ยวทีนี้เขาก็ทำการเช็ค firmware นะครับ เนี่ยเขาจะฟ้องว่า มี latest firmware คือ มี firmware รุ่นใหม่แล้ว firmware รุ่น ปัจจุบันล่าสุดนี้คือ หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ นะครับ มีความจุอยู่ประมาณ แปด เมกะไบต์นะเพื่อจะดาวน์โหลด เนี่ยเขาบอกว่าอัปเดต available ก็คือสามารถ ไป อัปเดตสามารถใช้ได้ในตอนนี้นะครับ ดาวน์โหลดไหมเขาว่า นะครับเราก็ ไม่มีอะไรมากก็ทำการดาวน์โหลด แนะนำว่ามือถือที่จะมาทำการ อัปเดต firmware แนะนำว่าต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ สี่จี หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ แนะนำว่าให้ใช้ ให้ใช้อินเทอร์เน็ตมือถือนะครับ เพราะว่าเป็นการอัปเดตเขาเรียกว่าการอัปเดตแบบนี้คือการอัปเดตแบบออนไลน์นะครับ หรือว่า โอ ที เอ นะ โอ ที เอ คือ over over the air นะครับ หรือไม่งั้นก็ท่านก็ต้องถอดกล้องไป อัปเดตที่มี Wi-Fi บ้านต่างหากนะ อันนี้ผมจะแนะนำแบบในตัวรถเลยก็คือใช้มือถือที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็กดดาวน์โหลดนะครับ นะ เขาจะบอกว่าอนุญาตให้เข้าถึงแหล่งเก็บข้อมูลไว้นะครับ ก็ continue ไปนะครับ นี่ครับเขาจะโดด ก็ดาวดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการติดตั้งนะครับ ทีนี้ นะครับ เห็นไหมครับเขาว่าก็คือย้อนกลับไปแล้วเข้าไปเข้าเชื่อมต่อกับตัวกล้องนะครับ เพื่อจะเข้าไปหน้าหน้ากล้องนี่แหละเพื่อจะไปดูแบบเสมือนจริงแต่ทีนี้เขาจะฟ้องข้อความว่า upgrade package สามารถใช้ได้แล้วนะครับให้กด push เลยคือเพื่อจะทำการอัปเดตตัวกล้องนะครับอัปเดตเฟิร์มแวร์กด push นี่เลย นะ กดอีกทีครับก็จะมี push now เขาจะฟ้องว่าอะไรดัตเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ นะก็กดไปเลยครับ แล้วตัวกล้องก็จะทำการอัปเดต นะ ระหว่างนี้ก็ตัวเขาจะหยุดหยุดบันทึกนะครับหยุดบันทึกวิดีโอก็ confirm ไป เขาเขาก็จะหยุดการบันทึกเขาจะทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์ของเขานะครับก็รอรอเรื่อยๆครับ รอจนกว่า ตรงนี้ ทำการอัปเดตเสร็จ ครับก็กดนะครับอัปเดตเลยนะ นะ นะครับกล้องก็จะทำการปิดเปิดเครื่องใหม่ ใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ ต้องรอให้เขาอัปเดตเสร็จก่อนครับ เห็นไหมครับก็รอจน รอจนเครื่องดับนะครับรอจนสวิตช์ดับนะ ทีนี้ก็ทำการปิดเปิดเครื่อง นะครับเปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ ครับก็จะเป็นการจบขั้นตอนการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับ ก็จะขึ้น นะก็จะขึ้นชื่อมาเหมือนเดิมนะครับ ก็เชื่อมต่อ ปกติก็เข้าไปแอปนะ เข้าไปแอปเหมือนเดิมนะครับไปเช็คดูว่ามี เช็คดูว่ามีอะไรใหม่นะครับ firmware ใหม่มีอะไรบ้างนะ เข้าแอปเลยนะครับ กดกด it ไป นะตัวกล้องก็จะโชว์โชว์จริงนะครับ ป่านนี้ ก็กดตรงไข่ปลานะครับเราจะดูว่า มี firmware ใหม่มีอะไรนะครับกดเข้าไปตรงไข่ปลาเลย ไปดูก่อนว่าชื่อใช่ไหมเป็น ล่าสุดยังนะครับ ตัวเบานะ เราไปแถวล่างสุดนี่นะครับ เบาเนี่ย เห็นไหมครับ ก็จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสี่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วนะครับก็คือเป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว กดย้อนกลับไป ก็ดูหัวข้อแรกเลยคือ Sound Record Voice Control Record ก็ ดูว่ามีอะไรใหม่ Time ก็ สามนาทีหนึ่งสองสามนาที คงจะเพิ่มความเสถียรอะไรบางอย่างนะครับผมว่า คงจะเพิ่มความเสถียรอะไรบางอย่างนะครับ ตัวนี้ผมเข้าใจว่านะครับก็คือเป็น เอ auto off หลังจาก stop เนี่ยก็คือเมื่อรถหยุดวิ่งนะครับ อันนี้จะเหมาะสำหรับพวกอะไรล่ะพวกที่จุดบุหรี่ จ่ายไฟตลอดเวลาครับไม่ดับอ่ะ ก็คือเมื่อเราปิดเมื่อเราบิดสวิตช์ไป off นะครับสวิตช์กุญแจไป off เนี่ย ปกติไฟที่กุญแจไอ้ไฟที่ซ็อกเก็ต ไฟที่ช่องจุดบุหรี่นี่ก็ต้องหายใช่ไหมครับต้องดับลงนะแต่บางรถรุ่นใหม่รถรุ่นใหม่ไม่ไม่รู้ยี่ห้อมีแบรนด์อะไรบ้าง ไม่หายนะครับมีไฟจ่ายตลอดเวลาหายก็นานครับประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะดับลง ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาเพื่ออะไรนะครับ เขาอาจจะปรับปรุงเพื่อให้เรา ได้ชาร์จแบตหรือใช้อะไรแบบไม่ต้อง ไม่ต้องบิดสวิตช์ไป เอ ซี ซี อะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับนะ ให้เราชาร์จแบตได้ตลอดเวลานะครับ ตัวกล้องนี้น่าจะแก้ปัญหาโดยให้กล้องปิดโดยเมื่อ หลังผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะครับ ยี่สิบ นาทีเขาเขาตรวจจับยังไงครับในเมื่อ แหล่งจ่ายไฟจ่ายให้ตลอดเขาจะตรวจจับโดยการอาศัยอะไรมาผ่านผ่านตรวจ ตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับถ้าไม่มีอะไรเคลื่อนไหวภายใน ยี่สิบ นาทีเนี่ยตัวกล้องเขาจะ shutdown คือ off ตัวกล้องก็จะปิดอัตโนมัติจะดับลงนะครับ ไอ้ watermark ก็คือนะครับคือลายน้ำนะโลโก้ เจ็ดสิบ ไมล์จะเอาไหมก็คือจะให้ ไม่เอาก็ได้นะครับก็ปิดไปก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่เห็นมีอะไร นะก็ไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงอะไร นี่ปรับเป็น low นะครับ อันนี้คือความไวในการกระแทกนะ ในการบันทึกอุบัติเหตุฉุกเฉินนะครับ เอาแบบ low ก็พอครับ low นี่ก็น่าจะประมาณว่าก็ต้องกระแทกแรงนะ อันนี้ก็ไปตรวจสอบดูไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาเลยก็เหมือนเดิมนะเมนูก็เหมือนเดิมนะครับ ภาษาก็ยังมีแค่ภาษาอังกฤษกับจีนนะครับก็อะไรล่ะรัสเซียหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะแต่เวอร์ชันก็คือเป็นเวอร์ชันใหม่แล้วนะครับ เป็น หนึ่งจุดศูนย์สี่ เขาอาจจะอัป อัปเดตเพื่อปรับปรุง ความเสถียรก็ได้นะครับ ครับก็จบแค่นี้ครับขั้นตอนการ อัปเดต upgrade firmware ของตัว เจ็ดสิบ mai Dashcam หนึ่ง S นะครับก็มีขั้นตอนประมาณนี้ ถ้าท่านใดก็ไปตรวจสอบดูได้นะครับ ท่านใดยังไม่ทำการอัปเดตไปอัปเดตนะครับเพื่อความเสถียรเพื่อการใช้งานอย่างมีประสิทธิภาพของตัวกล้องนะครับ ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ